สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเนาะสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับงวดประจำวันที่สองนะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็แนวทางของเราวันที่หนึ่งเนาะเริ่มเดินใหม่ก็ เดินไม่ดีนะครับพี่ๆเนาะมาแค่มาแค่เลขเด่นในรอบบ่ายนะครับเนาะในรอบเช้าก็หลุดนะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ หุ้นนิเคอิเช้านะครับผมให้เก้ากับห้าผลที่ออกหก สาม สาม เจ็ด แปดหลุดไป รอบบ่ายให้สามกับสองผลที่ออกหนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ สองนะครับพี่ๆ ก็ของเรา สามไม่มาเนาะใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่ สองมาแค่เลขเด่นนะครับ เมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางของวันที่สองก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือน แนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ เช้าวันที่สองนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขเก้า สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด สามตัวให้ไปที่เก้าศูนย์เจ็ดนะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับผมเนาะ สำหรับพี่พี่พี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนใหม่นะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับพี่ๆเนาะเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม ในรอบบ่ายเนี่ยผมให้ไป ให้ไปที่เลขสองกับเลขแปดนะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลขแปด แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ด สามตัวผมให้ไปที่สองแปดหกนะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ ก็ขอให้ท่านใดที่เข้ามาติดตามเนาะเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมเนาะผิดพลาดยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ